ครับผมบริวัฒน์วัฒนรัตน์นายอำเภอพลครับผม
การสนามเชียงคานครับ วัดอีกรอบไหมท่านผอ วัดอีกรอบไหม
เอาวะ โอ้แล้วใครรายงานเข้าไปบอกเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็บอกให้มามาดูหน่อย เดี๋ยวบอกสามแสนกว่าเอง ความเสียหาย แล้วเรื่องนี้ซ่อม เพราะมันเก่ามากเลย ตลาดพอรู้ว่าผมมาเลยเขาบอกฝากมาให้จังหวัดเลยหน่อย เป็นแบบแบบแบบ แบบใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเตรียมตัวไว้ป่ะ
เตรียมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋อ
พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีผู้ป่วยเลยช่วงนี้
โอ้ดี ดีครับ
มีคนไข้นิดนึงค่ะ
โอ้ โห เตรียมตัวทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ นี่
ต้องใส่ชุดนี้อยู่แล้ว
อำเภอฮะ
อ๋อตรงนี้คือเตรียมโควิด
ที่นี่ก็จัดไว้ที่ยี่สิบสี่มีอีกตึกหนึ่งที่เตรียมครับ
มีอีกตึกหนึ่งค่ะที่เตรียมไว้
ครับ
อันนี้เป็นตึกที่ให้ผู้ป่วย
นี่ที่หลังคา
ซ้ำใช่ค่ะที่ฝ้าลง หลังคารั่วตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้ามันลงมาได้ อ๋อหลังคารั่ว
รั่วค่ะแล้วก็ฝ้า ฝ้าหล่นมา
ไม่มีใครนอน
โดนเตียงคนไข้มีคนนอนอยู่ค่ะวันนั้น
แล้วเป็นไง
ก็กระโดดทันคนไข้ก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองโดดมาได้ยังไง
อย่างนี้เลย
ราคาเปลี่ยนนะ
ไม่ต้องทำอะไรมากเดินไปบอก คนก่อสร้าง บอกมึงไม่ต้องซ่อมให้ รีบซ่อมไปก่อน เอาให้คนนี้เข้ามา favor กับ เงินทองหรือว่า แต่ไม่โอ้ยใครไปรายงานบอกโอ้โห อ๋อเหรอ นี่ เอ่อเป็นข้าราชการหมดยัง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นหมดแล้ว
มีน้อง ยังยังไม่
บรรจุ
ยัง
ค่ะ
ใคร
ยังสองคน
ยังไม่หมด
ใครยังไม่ได้บรรจุ
มีน้องใหม่
มีน้องอยู่สามคนค่ะ
คน
คงจะได้รอบนี้ครับจะให้ใคร
แต่ไม่ต้องสอบ
ครับ
ท่านคะแล้วกลุ่มพนักงานของรัฐที่อายุราชการไม่นับอะคะ
อยู่ในนั้นอีกใช่ไหมแต่ต้องโควิดต้องโควิด
มีอยู่ มีอยู่ค่ะ
ต้องโควิดต้องเอามา
กลุ่มพนักงานของรัฐก็ทำงานอยู่ในช่วง
มันมีทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ตำแหน่ง ต้อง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 มาดูจัดสรร
ใช่ค่ะในส่วนของ พนักงานของรัฐที่อายุราชการมี
ไปที่มันพอช่วยกันได้
วันอัตไทม์
ค่ะ
วันอัตไทม์ไปขอเยอะๆเขาไม่ให้เลย
เดี๋ยวช่วย
ได้ โอเค
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูตึกที่เตรียมไว้ cohort ห้องที่มีนี่ยังซ่อมเสร็จซ่อมอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น cohort แต่ว่าตอนนี้มันที่มันลงสุดๆ
เป็นมานี่กับ
ต้องซ่อมแซมประมาณเสนอราคามาที่สองแสนสามค่ะ อันนี้คือห้องนี้ต้องซ่อม ต้องต้องซ่อม
ค่าซ่อมสองแสนสาม
ค่าซ่อมก็สองแสนสามแล้วค่าใหม่
ซ่อมยังไง
ทำไมสี่แสนเก้า
คือเขามาดูว่าตรงไหนมันเสียระบบฟิลเตอร์ไม่ได้ไงค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องพักเจ้าหน้าที่ไว้ดูพอดีกล้องวงจรปิดไว้ให้เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังไม่
ก็ออเดอร์อยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ สองห้า
ทำไปเลย เดี๋ยวผมหาเงินให้
ขอบคุณครับ
เอาเรา
ครับ ก็ให้โรงพยาบาลทุกคน
เงินพอพอไหมเงินพอพอ
ครับ ครับ
ทำเลยทำเลย เรียบร้อย เหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ยังมีตึกใหม่ที่สร้างอยู่ คงไปขอหยิบยืมคนงานมาช่วยกันทำให้เรียบร้อยก่อน พวกเราจะได้ไม่เดือดร้อน นะครับ ตอนนี้พี่น้องอสม ที่นี่คนไหนไปช่วยดูแลโควิดบ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อย โอ้ ทุกคนเลย สุดยอด ก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะต้อง เว้นระยะห่างนะครับ เอ่อ พี่น้องไปบอกพวกคนที่เราดูแลอยู่ว่า ต้องพยายามฝืนใจ อยู่ด้วยกันแบบให้มีระยะ อย่าใช้ ภาชนะร่วมกันนะครับ ช้อนกลางเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ ต้องช้อนกู นะ ช้อนใครช้อนมันนะครับ อาจจะยอมล้างเยอะหน่อย เรามีช้อนที่จับช้อนร่วมกับเรา นึกภาพออกไหมครับ ทุกคนก็จะมีช้อนสองอัน แล้วก็ตักข้าวนะครับ แล้วก็เราก็เอาช้อนตัวเองเนี่ย ไม่ได้ติดจากเดินไปเดินมา สมมุติว่าเกิดเราไม่ใช้ช้อนกลาง แล้ว ไม่ใช้ช้อนกลางของเรา แล้วเราไปใช้ช้อนกลางร่วมเนี่ย คนหนึ่งเกิดเพิ่งไปติดเชื้อมา มาจับช้อน แล้วเรามาจับต่อ แล้วเรามาเช็ดปาก เช็ดตา เช็ดหู เช็ดจมูกเนี่ย โอกาสที่เราจะติดโควิดเนี่ยมี อย่าบอกว่าไม่มีนะ ผมเห็นมากับตาเมื่อสองวันก่อน ผมไปที่นครปฐม ก็ปรากฏว่ามีพ่อกับลูก พ่อไปดูมวย นะครับ แล้วก็ลูกก็ป่วยด้วย ก็ถามว่า เฮ้ย มันติดกันได้ยังไง อยู่บ้านทำอะไรกัน กอดกันทั้งวันเหรอพ่อลูก ก็บอกไม่ใช่ ไม่ได้ติดกันเลย อ้าว แล้วทำยังไงอะพ่อไอใส่หรือเปล่าบอกไม่ได้ไอ แล้วทำอะไรกัน กินข้าวด้วยกัน ใช้ช้อนด้วยกัน อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องไป ตัวพี่น้องเองด้วยนะ แต่ น้ำปลาพริกไม่ใช้ช้อนกลาง ท่านได้ทำ สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์อย่างมากให้กับบ้านเมืองนะครับ การพี่น้องอสมต่างๆผมได้กำชับให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่เขาดูแลอสมอยู่นะครับ พยายามจัดหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้อง เรายังหาเงินมาไม่พอเพราะตรงนี้มีเรื่องโควิด แล้วก็จัดให้มีเรื่องของฌาปนกิจเรื่องของอะไรต่างๆ